ไกลออกไปจากเมืองหลวงเมื่อหลายสิบปีที่แล้วบริเวณทุ่งแถบนั้นเต็มไปด้วยต้นข้าวที่กำลังออกรวงเหลืองอลาม ข้าวแต่ละรวงเบ่งบานและอวบโตจนลำต้นไม่อาจทานน้ำหนักของเมล็ดข้าวได้ต้องโน้มตัวทอดลงสู่พื้นดินบริเวณนั้นมีชื่อเรียกว่าบ้านไผ่เดาะอยู่ในตำบลบางตะเคียนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดนี้เองนับแล้วคืออู่ข้าวอู่น้ำของเมืองไทยก็คงไม่ผิด บ้านไผ่เดาะเป็นชุมชนที่หนาแน่นพอสมควร อาชีพหลักของผู้คนที่นั่นคือการทำนาอันเป็นอาชีพดั้งเดิมที่บรรพบุรุษมอบไว้ให้ เนื่องจากเป็นดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ทำนาได้ผลมากมายความสงบสุขจึงมีให้เห็นอยู่ทั่วไปณที่นี่เองคือถิ่นกำเนิดของเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าเป้า เด็กชายเป้าผู้นี้เมื่อเติบใหญ่ได้กลายเป็นผู้ที่ได้รับการกล่าวขวัญถึงอย่างมากน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักเด็กชายเป้าเป็นบุตรของชาวนาโดยตรงผู้หนึ่งบิดาชื่อว่านายช้างมารดาชื่อว่านางเปรมมีพี่น้องรวมทั้งสิ้นแปดคนเป้าเป็นบุตรคนที่ห้าเมื่อเป้าเกิดทั้งพ่อแม่ญาติพี่น้องก็รู้ว่าเป้าไม่ใช่คนแข็งแรงอะไรนักเพราะเป้าเป็นเด็กผอมพุงป่องและเจ็บออดออดแอดแอดเสมอ แต่ว่าอาการนั้นก็ไม่หนักหนาอะไรคงเลี้ยงดูกันได้เรื่อยมาชีวิตในวัยเด็กนั้นเป้าก็เหมือนกับเด็กอื่นทั่วๆไปคือชอบเล่นฝุ่นสนุกซุกซนตะลอนตะลอนไปตามชายทุ่งและดำผุดดำว่ายอยู่ในคลองบึงที่ไม่ห่างจากบ้านนัก ทั้งๆที่เป็นเด็กซึ่งพ่อแม่ออกจะเป็นห่วงอยู่เพราะเกรงว่าโรคภัยจะแทรกแซงเนื่องจากความอ่อนแอแต่เป้าก็คงซุกซนและเจริญวัยเรื่อยมาพร้อมกับอายุที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เป้าเริ่มมีภาระเล็กๆน้อยๆคือติดตามผู้ใหญ่ออกไปทำนาตามแรงตามความสามารถเท่าที่จะทำได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสอนวิชาชีพที่จะกลายเป็นสมบัติติดตัวไปในวันข้างหน้าอีกวิธีหนึ่ง แต่กับพ่อกับแม่ของเป้าแล้วคิดไปไกลกว่านั้นอีกคือชีวิตของชาวนาจะมีอะไรไปมากกว่าตื่นเช้าออกสู่ทุ่งกว้างเย็นลงก็กลับบ้านวิชาความรู้อื่นนั้นคงไม่มีในเมื่อหาเวลาที่จะร่ำเรียนไม่ได้ความคิดที่วูบขึ้นมาเช่นนั้นในขณะนั้นทำให้พ่อแม่ของเป้าตัดสินใจส่งลูกชายน้อยๆไปขอรับวิชาความรู้จากแหล่งรวมของสรรพวิชาทั้งหลายนั่นก็คือวัด วัดแรกที่เป้าได้ร่ำเรียนคือวัดใกล้ๆบ้านนั่นเอง เป้าได้รับรู้ธรรมเนียมใหม่กล่าวคือเป้าต้องรับใช้ปรนนิบัติพระภิกษุผู้เป็นอาจารย์ด้วยหลังจากเลิกเรียนแล้วซึ่งก็หาทำให้เด็กน้อยเบื่อหน่ายไม่การรับใช้อาจารย์ก็เหมือนกับรับใช้พ่อแม่ดังนั้นเป้าจึงไม่ได้รังเกียจตรงกันข้ามกับมีความกระตือรือร้นเมื่ออาจารย์เรียกหาความรู้ในด้านอ่านออกเขียนภาษาไทยของเด็กชายเป้าก็ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วอ่านเขียนได้คล่องแคล่วและด้วยความกระตือรือร้นของเด็กผู้นี้ทำให้อาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาบังเกิดความเมตตาสอนเด็กชายเป้าให้รู้จักอ่านเขียนภาษาขอมต่อไปว่ากันว่าใครก็ตามในสมัยนั้นยุคนั้นถ้าเรียนภาษาขอมก็ถือว่าเป็นการเรียนในชั้นสูงแต่เรียนไปได้ไม่นานก็จำต้องย้ายวัดเพื่อการศึกษาต่อไปตามธรรมเนียมของนักเรียนใหม่พระอาจารย์ย่อมจะปล่อยให้ผ่านไปไม่ได้เป้าจึงต้องย้อนเรียนภาษาไทยอีกครั้งเป็นการทบทวนดูเหมือนว่าความรู้ในภาษาไทยที่เป้ามีอยู่แล้วจะเป็นที่รับรองของพระอาจารย์เป้าจึงได้ก้าวต่อไปสู่ขั้นสูงคือเรียนภาษาขอมอีกครั้งในครั้งนี้เด็กชายผู้นี้ได้แสดงความสามารถให้ประจักษ์อีกครั้งหนึ่งเพราะชั่วเวลาไม่นานเป้าก็อ่านหนังสือขอมเลยหน้าเด็กๆรุ่นเดียวกันจนเป็นที่เลื่องลือยกย่องอาจารย์เองก็ถึงกับเอ่ยปากชมไม่ขาดเลยเพื่อนๆของเป้าถึงกับออกปากอย่างล้อเลียนเป้าน่ากลัวจะไม่ใช่คนไทยแต่เป็นขอมจึงอ่านเขียนหนังสือขอมได้คล่องแคล่วนักและแล้วฉายาว่าขอมก็ปรากฏขึ้นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาแต่เมื่อเรียกกันไปนานๆชื่อเป้าก็ชักเลือนหายไปทุกทีเพื่อนฝูงและผู้รู้จักมักคุ้นตลอดจนคนที่สูงอายุกว่าต่างยอมรับเอาฉายาขอมเข้าไว้อย่างสะดวกปากคำหนึ่งก็ขอมสองคำก็ขอมในที่สุดชื่อเป้าอันเป็นชื่อเดิมของเด็กน้อยผู้นี้ก็สูญหายไปจากปากอย่างเด็ดขาดกลายเป็นเด็กชายขอมขึ้นมาแทนที่กล่าวถึงการศึกษาที่วัดอันเสมือนโรงเรียนสำหรับยุคนั้นเปรียบได้กับการศึกษาของนักเรียนประจำในยุคนี้กล่าวคือต้องพำนักอยู่ที่วัดอยู่ตลอดไปโดยมีพระอาจารย์ที่เป็นทั้งครูและผู้ปกครองไปพร้อมๆกันแต่นั่นก็หาใช่ว่านักเรียนของวัดจะไม่มีโอกาสได้กลับบ้านที่จริงเมื่อถึงเวลาอันสมควรนักเรียนวัดก็กลับบ้านกันทั้งนั้นเป้าหรือบัดนี้มีชื่อใหม่ตามความนิยมว่าขอมก็กลับบ้านเหมือนกันเมื่อถึงบ้านความซุกซนแบบเดิมๆที่เป้าเคยเล่นซุกซนก็หายไป เป้าหรือขอมกลายเป็นเด็กที่มีระเบียบรู้จักการปฏิบัติรับใช้ผู้สูงอายุกว่าการพูดจาก็ฉะฉานจะอ่านจะเขียนก็คล่องแคล่วสร้างความชื่นใจให้กับผู้เป็นพ่อเป็นแม่อย่างยิ่งจนทำให้นายช้างและนางเปรมลงความเห็นพ้องต้องกันว่าตนนั้นได้แก้วไว้ในมือแล้วสมควรที่จะได้รับการเจียระไนต่อไปดังนั้นหลังจากที่ศึกษาอยู่ที่วัดบางสามได้ระยะหนึ่งขอมก็ถูกส่งตัวเข้ากรุงซึ่งเป็นการเผชิญชีวิตครั้งใหญ่สำหรับเด็กเล็กๆคนหนึ่งที่ไม่เคยจากบ้านไปไหนไกลเกินกว่าวัดบางสาม แต่การไปครั้งนี้หมายถึงอนาคตที่จะชี้บอกว่าต่อไปจะได้เป็นเจ้าคนนายคนดังคำเปรียบเทียบที่ผู้ใหญ่ชอบพูดกันหรือไม่แทนที่จะได้เป็นเพียงชาวไร่ชาวนาดังบรรพบุรุษของตนและแน่ละกรุงเทพช่างเป็นคำที่หวานหูเสียนี่กระไรสวรรค์สำหรับทุกคนใครได้ไปแล้วมักไม่ยอมกลับกันขอมถูกพ่อแม่มาฝากไว้ที่วัดสะเกตเนื่องจากมีภิกษุที่รู้จักคุ้นเคยกับทางบ้านจำพรรษาอยู่ที่นั่น วัดสะเกตก็เลยได้เป็นบ้านหลังที่สองของเด็กชายขอมพร้อมๆกับการเข้าโรงเรียนชั้นประถมศึกษาซึ่งตั้งอยู่ที่วัดนั้นด้วยบัดนี้แทนที่จะเรียนแบบแผนเก่าแต่ขอมได้เรียนหลักสูตรการศึกษาแบบใหม่ที่หลวงท่านกำหนดให้อนุชนได้เล่าเรียนชีวิตอันเป็นประจำของขอมในกรุงเทพก็เริ่มต้นด้วยการตื่นแต่เช้าตรู่หาอาหารใส่ปากใส่ท้องแต่พออิ่มแล้วก็มุ่งหน้าไปยังโรงเรียนคร่ำเคร่งอยู่กับการเรียนไปจนบ่ายคล้อยจึงกลับวัด คอยปรนนิบัติรับใช้พระอาจารย์ที่ขอมอาศัยอยู่ด้วยและได้อาศัยข้าวก้นบาตรของพระอาจารย์นั้นเองเป็นอาหารยังชีพเรื่อยมาเวลาผ่านไปจากวันเป็นสัปดาห์จากสัปดาห์เป็นเดือนและจากเดือนเป็นปีขอมคงปฏิบัติตนเสมอต้นเสมอปลายกับการศึกษาขณะที่การรับใช้พระอาจารย์ก็รักษาไว้ไม่ได้ขาดตกบกพร่องเป็นอยู่เช่นนี้ล่วงเลยถึงสามปีขอมจบการศึกษาในชั้นประถมปีที่สามก็เดินทางกลับสู่อ้อมอกของพ่อแม่อีกครั้งหนึ่งขอมกลับบ้านอย่างคนที่ไปชุบตัวในเมืองหลวงมาแล้วเมื่อย่างก้าวไปที่ใดก็มีแต่คนนิยมชมชอบจะพูดจาก็มีคนนับถือและแม้ว่าชีวิตเริ่มเข้าสู่วัยหนุ่มซึ่งก็หมายถึงวัยแห่งการกระตือรือร้นและการเที่ยวเตร่สนุกสนานเฮฮากับเพื่อนฝูงและสาวพื้นบ้านเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ตามแต่หนุ่มน้อยขอมก็ไม่ยอมปล่อยใจให้ล่องลอยไปเกินกว่าขอบเขตสิ่งที่ขอมคิดมากในขณะนั้นคือทำนาช่วยภาระของพ่อแม่แต่เรานั้นหาได้เป็นคนโดยสมบูรณ์ไม่หากยังไม่ได้บวชเรียนดังนั้นเมื่อขอมอายุครบบวชพ่อแม่ก็จัดการบวชให้ที่วัดบางสามอันเป็นวัดใกล้บ้านและสถานที่ศึกษาเดิมของขอม เพราะระยะนี้ขอมมีนิสัยไปในทางรักสันโดษชอบพินิจพิเคราะห์ตรึกตรองต่างกว่าเพื่อนวัยเดียวกันคนอื่นๆพิธีอุปสมบทขอมจัดทำกันอย่างเต็มที่เท่าที่ฐานะจะอำนวยได้และท่ามกลางความชื่นชมของทุกคนเนื่องจากพ่อแม่ของขอมเป็นผู้ที่กว้างขวางมีคนไปมาคบหาด้วยจำนวนมากการบวชคราวนี้จึงมีพระครูวินยานุโยคแห่งวัดสองพี่น้องเป็นองค์อุปัชฌาย์ พระอาจารย์กรวัดบางสามเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอาจารย์เผือกวัดบางโซเป็นพระอนุสาวนาจารย์ขอมได้รับฉายาที่พระอุปัชฌาย์ตั้งให้คืออนิโชภิกขุนวกะภิกษุอนิโชหรือเด็กชายเป้าที่เพื่อนๆเรียกกันว่าขอมก็ได้ก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพักตั้งแต่บัดนั้น พระขอมหรือพระอนิโชภิกษุเมื่อจำพรรษาอยู่ที่วัดบางสามก็ตั้งหน้าตั้งตาศึกษาพระธรรมวินัยด้วยความเอาใจใส่อย่างยิ่งและได้ปฏิบัติตนในศีลจารวัดเป็นอย่างดีอยู่หลายปีจนกระทั่งเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงก็มาถึงยังมีสำนักสงฆ์สร้างขึ้นใหม่แห่งหนึ่งมีชื่อเรียกตามความนิยมของชาวบ้านว่าวัดไผ่โรงวัว ที่นี่ไม่มีสมภารเจ้าวัดบรรดาชาวบ้านย่านนั้นซึ่งจับตาดูพระขอมมาตั้งแต่ต้น ลงความเห็นพ้องต้องกันว่าผู้ที่สมควรได้รับตำแหน่งสมภารวัดใหม่นี้ไม่มีท่านใดเหมาะเท่าพระขอมเมื่อลงความเห็นกันดังนี้ต่างก็พากันไปนิมนต์อนิโชภิกษุหรือพระขอมให้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดไผ่โรงวัวก่อนพระขอมซึ่งเคยเป็นที่คุ้นเคยกับพุทธบริษัทที่นั่นไม่อาจขัดศรัทธาได้จึงได้ย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่วัดนั้นเป็นเวลาสองปีชีวิตของท่านอโชภิกษุในช่วงนี้หากจะขาดก็คือขาดสถานที่ศึกษาเล่าเรียนเพราะวัดไผ่โรงวัวเป็นวัดใหม่ขาดสถานศึกษาเล่าเรียนสิ่งนี้ทำให้พระขอมได้พิจารณาตนเองและเห็นว่าอันธรรมวินัยและพระศาสดานั้นท่านยังเข้าไม่ถึงพอที่จะเป็นสมภารวัดได้ หากผู้ศรัทธายังประสงค์จะให้ท่านเป็นผู้นำของวัดนี้อยู่ท่านก็จำต้องเสาะแสวงหาความรู้เพิ่มเติมดังนั้นท่านจึงขอย้ายไปจำพรรษาที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุซึ่งอยู่ในตัวเมืองสุพรรณบุรีแล้วไปศึกษาพระปริยัติธรรมที่วัดประตูสารใกล้ๆกับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่ท่านจำพรรษาอยู่นั่นเองการศึกษาพระปริยัติธรรมของพระขอมดำเนินไปสามปีก็สอบไล่ได้นักธรรมชั้นเอกอันเป็นความรู้ชั้นเถรภูมิคราวนี้ท่านกลับมาสู่วัดไผ่โรงวัวอีกครั้งอย่างสมภาคภูมิกลับมาอย่างผู้พร้อมที่จะบริหารกิจให้พระศาสนาเต็มที่ ดังได้กล่าวมาแล้วว่าวัดไผ่โรงวัวเป็นวัดใหม่ความใหม่นี้เองเป็นความใหม่ที่ยังไม่ถึงพร้อมกล่าวง่ายๆคือไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันกุฏิที่อยู่จำพรรษาของภิกษุสามเณรก็เป็นกระต๊อบมุงจากเก่าๆมีอยู่เพียงสองหลังศาลาการประเรียนที่จะเป็นที่บำเพ็ญกุศลของทายกทายิกาเป็นเพียงโรงทำด้วยไม้ไผ่หลังคามุงจากอาศัยพื้นดินเป็นพื้นของศาลาน่าอนาจใจยิ่งภาระของพระขอมคือปรับปรุงศาสนสถานแห่งนี้ให้น่าพักพิงสมกับเป็นวัดเสียก่อนเพื่อจะได้เป็นหนทางนำไปซึ่งการปรับปรุงจิตใจของชาวบ้านผู้ศรัทธาเป็นขั้นที่สอง และเนื่องจากบรรดาชาวบ้านต่างก็มีศรัทธาพระขอมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วการปรับปรุงก่อสร้างขั้นแรกจึงผ่านไปได้ไม่ยาก เริ่มด้วยการถมดินไม่ให้น้ำท่วมวัดได้เพราะบริเวณดังกล่าวนี้เป็นที่ลุ่มมากถึงฤดูฝนคราวใดน้ำท่วมทุกปีและท่วมมากขนาดเรือยนต์เรือแจวแล่นถึงกุฏิได้เมื่อถมดินเสร็จแล้วได้จัดการขุดสระน้ำสำหรับเป็นที่สงน้ำของพระภิกษุสามเณรและเพื่อชาวบ้านทั้งหลายจะได้อาศัยอาบกินโดยทั่วไปแล้วซ่อมกุฏิที่ชำรุดทรุดโทรมสร้างศาลาการประเรียนสร้างโบสถ์จัดสรรให้เหมาะสมเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามสมกับคำว่าวัด ศรัทธาของประชาชนก็เพิ่มมากขึ้นนับแต่พระขอมสละเพศฆราวาสมาสู่พระพุทธศาสนาท่านมีความตั้งใจมั่นดังที่เรียกว่ามโนปณิธานเรื่องนี้ท่านกล่าวกับผู้ใกล้ชิดว่าอาตมาได้ฟังพระท่านเทศว่าบุคคลผู้ใดเลื่อมใสได้สร้างพระพุทธรูปจะเล็กเท่าต้นขาก็ดีโตกว่าต้นขาก็ดีผู้นั้นจะได้เป็นพรหมเป็นอินทร์หมื่นชาติแสนชาติถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิหมื่นชาติแสนชาติผู้นั้นจะไม่เป็นผู้ตกต่ำเลยจนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานถ้าผู้ใดสร้างพระพุทธรูปด้วยทองคำผู้นั้นจะได้เกิดเป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยมโนปณิธานนี้เองทำให้ท่านขอมคิดเริ่มสร้างพระพุทธโคดมด้วยทองสำริดที่ใหญ่ที่สุดในโลกพ.ศ. สองห้าหนึ่งสอง ท่านขอมก็เริ่มบอกบุญแก่ญาติโยมใช้เวลาสองปีกว่าจะเริ่มสร้างได้เนื่องจากเป็นงานใหญ่นั่นเองถึงต้องใช้เวลาสร้างทั้งหมดสิบสองปีด้วยกันหลังจากนั้นท่านขอมก็เริ่มสร้างสิ่งก่อสร้างอีกหลายอย่างอาทิเช่นสังเวชนียสถานสี่ตำบลแดนสวรรค์นรกภูมิเมืองกบิลพัสและอีกหลายๆอย่างด้วยกันดังที่เป็นกันอยู่เท่าทุกวันนี้ถ้าถามว่าหลวงพ่อขอมจะสร้างสิ่งก่อสร้างไว้มากมายเพื่ออะไร ท่านก็ตอบว่าอาตมาสร้างไว้เพื่อให้ผู้ศรัทธาและอนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาเรื่องราวของพุทธประวัตินอกจากงานก่อสร้างแล้วหลวงพ่อขอมท่านก็ยังเป็นนักเขียนนักแต่งที่มีความสามารถไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าด้านงานก่อสร้าง ผลงานของท่านปรากฏอยู่หลายเรื่องเฉพาะที่จัดพิมพ์แจกเป็นธรรมทานไปแล้วก็มีเรื่องธรรมทูตเถื่อนพุทธไกรฤกษ์สมถะและวิปัสสนาจนมาถึงวันที่เจ็ดมกราคมพ.ศ. สองห้าสามสาม เวลา สิบหกจุดสี่ห้า น.หลวงพ่อขอมก็มรณภาพลงด้วยโรคหัวใจล้มเหลวรวมสิริอายุ แปดสิบแปด ปี หกสิบแปด พรรษาทำให้นึกถึงคำปฏิญาณของท่านนิโชที่กล่าวไว้ห้าข้อคือ หนึ่ง ชีวิตของเราที่เหลือขอช่วยพระพุทธองค์ไปจนตาย สอง เมื่อมีชีวิตอยู่ถ้าเรามีเงินส่วนตัวสักหนึ่งบาทเราก็จะอายพุทธบริษัทเป็นอย่างยิ่ง สาม เราจะให้รูปพระองค์เกลื่อนไปในพื้นธรณี สี่ โอ้โลกนี้ไม่ใช่ของฉัน ห้า เราต้องตาย ตายใต้ผ้าเหลืองของเรา บัดนี้ท่านอนิโชนั้นได้ทำคำปฏิญาณของท่านได้สมบูรณ์แล้วทุกประการ ท่านพระครูผู้นี้จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเด็กชายเป้าในอดีต ซึ่งบัดนี้สละทุกสิ่งเพื่อเจริญรอยตามบาทพระพุทธองค์ ท่านคือศิษย์พระคถาคตผู้มุ่งมั่น